สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับเรามาพบกันเป็นคลิปที่สองนะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ Toyota นะครับ Vigo TRD เวอร์ชันสองนะครับเป็นล้อขอบ สิบหก นิ้ว นะครับล้อ TRD นะครับถ้าเป็นของ Vigo มันจะแบ่งออกเป็นตัวเตี้ยกับตัวสูง นะครับคุณสังเกตง่ายๆเลยล้อตัวเตี้ยมันจะเป็นล้อห้ารู นะครับถ้าเป็นตัวสูงมันจะเป็นล้อหกรูนะครับวิธีดูดูง่ายๆนะครับตัวตัวเตี้ยกับตัวสูงมันจะแบ่งกันแบบนี้นะครับแต่ว่าค่ายอื่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ของ Toyota นะนะครับตัวนี้เป็นล้อ TRD แท้ที่ขอบล้อจะมีสัญลักษณ์ TRD อยู่ นะครับชัดเจนนะครับล้อแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับมีตาโตโยต้าเลยนะครับแล้วก็เป็นขอบสิบหก นะครับตัวนี้กว้างหกนิ้วครึ่ง นะครับสิบหกกว้างหกนิ้วครึ่งนะนะครับอ่าก็คือสเปคของเขา นะครับตัวนี้ offset อยู่ที่สามสิบเอ็ด นะครับ offset อยู่ที่สามสิบเอ็ดนะนะครับอ่าล้อแท้เลยน้ำหนักเป็นยังไงตัวนี้ โอ้ก็หนักอยู่ นะครับก็เรียกได้ว่ามาพร้อมความแข็งแรง นะครับลูกค้าท่านใดนะครับขับรถวีโก้อยู่นะครับอยากทำเป็นล้อทำเป็นตัว TRD นะครับคุณก็แค่ซื้อล้อไปใส่ นะครับหรือถ้าจะให้เต็มสูบกว่านี้หน่อยก็ติดสติกเกอร์ TRD ไปด้วยผมบอกเลยสวยงามนะครับแต่งแบบเดิมๆหรูๆนะครับจ่ายไม่แพงด้วยนะครับได้ล้อแท้ไว้ใช้ นะครับมีลูกค้าหลายท่านถามผมมานะครับว่าระหว่างล้อเดิมที่ราคาจุดๆๆแบบนี้เนี่ยกับล้อแฟชั่นที่ขายกันทั่วไปเนี่ยราคามันพอๆกัน เลือกแบบไหนดีนะครับ อันนี้ผมต้องตอบนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าจะเทียบนะครับเอาด้านไหนดีถ้าด้านความแข็งแรงนะครับผมบอกได้เลยถ้าในราคาเท่ากันล้อเดิมกินขาดนะครับเรื่องความแข็งแรงเพราะว่าพวกนี้มันคือล้อแท้นะครับเขาทำมาเพื่อวัตถุประสงค์ในการบรรทุกใช้งานนะครับแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นล้อแฟชั่นมันก็แล้วแต่งานล้อแฟชั่นดีนะแต่ต้องเป็นล้อแท้ซึ่งคุณก็จะจ่ายแพงกว่าล้อเดิมหลายเท่า นะครับอันนี้คือแล้วแต่กำลังทรัพย์แล้วกันนะครับคือผมก็แนะนำในสิ่งที่คิดว่ามันเหมาะสมนะครับในงบประมาณที่คุณจะจ่ายไปนะครับแล้วก็จะได้ล้อแท้ไว้ใช้งานส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเจอ ล้อแท้ติดรถมีปัญหาเช่นขับแล้วพวงมาลัยสั่นเพราะว่าเบ้ากลางไม่ได้อันนี้ไม่มี นะครับเพราะมันพอดีเป๊ะ นะครับแล้วก็แทบไม่เคยเจอล้อเดิมแตก ไม่เคย นะครับแบบใช้งานแล้วแตกนะอยู่ดีตกหลุมแตกแล้วไม่มีผมไม่เห็นนะครับส่วนใหญ่เจอแต่อุบัติเหตุบางล้อนี่จะเป็นเลขแปดอยู่แล้วมันยังไม่แตกเลยนะครับเหนียวจริงๆนะครับสนใจสอบถามมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงพร้อมติดตั้งใช้งาน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับ อยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตร ติดถนนใหญ่ นะครับ ไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ